กปนเนี่ยที่จริงก็เป็นลูกหลานของกำนันทั้งนั้นแหละ เป็นคนในในในชุมชน อย่างเช่นกปหน่วยนั้นเนี่ยมาเป็นกรรมการถูกไหมฮะ ผู้สมัครเองก็ต้องมีภูมิเราอยู่ตรงนั้นแหละ ถึงจะสมัครเป็น มาสมัครได้ถูกไหมฮะ ที่มาเป็นตัวแทนของชุมชน ในการขึ้นมาพัฒนาชุมชนของตัวเอง แกก็แกแกก็เข้าใจนะฮะที่ที่ที่เราก็ได้ มันไม่ใช่ว่าสำคัญที่พวงมาลัยสำคัญที่ลูกสูบ น็อตตัวเดียวนะฮะ มันอาจจะทำให้กระบวนองค์คาพยพนั่นไปเลยนะครับ ก็ก็ภูมิใจแทนชาวเชียงใหม่นะฮะที่ท่านปลัดนะครับ ผมผมผมยังตกใจผมเข้ามา ว่าทำไม
อ๋อเหรอฮะอ่าอ่าอ่าดีค่ะ ยืมยืมของสวนสัตว์เขาอะ ทำเองเลยใช่ไหมฮะ อ๋อเหรอฮะ คราวที่แล้วผมไปยืมของไปยืมของสวนสัตว์มา